สวัสดีนักเรียนที่รักของคุณครูทุกคนนะคะ ด้วยคำเรียกร้องนะคะจากยอดวิวของวิชาประวัติศาสตร์นะคะที่นักเรียนเข้าชมนะคะเกินจำนวนของนักเรียนนะคะแล้วก็มีเสียงเรียกร้องจากนักเรียนที่ตั้งใจเรียนหลายๆคนเลยว่าให้ครู ทำแบบสรุปนะคะทบทวนก่อนสอบเนาะเหมือนวิชาประวัติศาสตร์ดังนั้นวันนี้ครูเอามาให้รางวัลสำหรับนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะสำหรับวิชาสังคมศึกษานะคะ เนื้อหาที่ครูจะออกสอบในภาคเรียนที่1นี้นะคะซึ่งเราจะสอบกันในวันพรุ่งนี้นะคะวันที่6ตุลาคม2554นี้2564นี้นะคะเราก็จะมีเนื้อหาทั้งหมดดังนี้นะคะเริ่มจากความแตกต่างทางวัฒนธรรมประชาธิปไตย2อันนี้นะคะอยู่ในสาระหน้าที่พลเมืองนะคะแล้วก็การวางแผนการใช้จ่ายอันนี้อยู่ในสาระเศรษฐศาสตร์นะคะและความสำคัญของศาสนาพุทธประวัติแล้วก็การแสดงความเคารพและหลักธรรมทางพุทธศาสนานะคะนะอันนี้อยู่ใน ศาสนาศีลธรรมและจริยธรรมนะคะ3หัวข้อนี้เนี่ยมันไม่มีในหนังสือเรียนถ้านักเรียนคนไหนเนี่ยไม่ได้ดูคลิปนี้เนี่ยก็แย่เลยนะคะเพราะว่าไม่มีในหนังสือเรียนนะนอกจากจะไปดูคลิปที่คุณครูสอนย้อนหลังเอานะคะอ่ะ เรามาเริ่มที่เรื่องแรกนะคะ เรื่องแรกที่ครูจะออกสอบนะคะลูกเรื่องแรกที่ครูจะออกสอบคือความแตกต่างทางวัฒนธรรมนะคะ ความแตกต่างทางวัฒนธรรมมีด้วยกันทั้งหมด3เรื่องใหญ่ๆนะคะเริ่มจากเรื่องแรกนะคะเรื่องการทักทายถ้าคนไทยเนี่ยเราก็จะทักทายกันด้วยคำว่าสวัสดีนะคะสวัสดีครับสวัสดีค่ะนะเจอหน้ากันทักทายคำว่าสวัสดีนะคะแล้วก็มีการไหว้3ระดับใช่ไหมคะไหว้พระระดับที่1ไหว้พระระดับที่2ไหว้ผู้ใหญ่ระดับที่3ไหว้เพื่อนไหว้คนที่อายุเท่ากันนะคะก็แต่ละระดับก็จะแตกต่างกันเนาะหนูเรียนไปแล้วนะคะต่อไป ถ้าเป็นชาติอื่นนะคะก็อาจจะเป็นการจับมือนะคะจับมือบ้างจับแก้มบ้างนะคะก็แล้วแต่แต่ละชาติแล้วก็กล่าวคำทักทายเป็นภาษาประจำชาติไปนะคะต่อไปสำหรับอาหารนะคะนะแต่ละประเทศเนี่ยก็รับประทานอาหารแตกต่างกันตามวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไปนะคะเช่นถ้าสมมุติว่าเป็นคนไทยนะคะก็ต้องทานอาหารพร้อมกันพร้อมหน้ากันแล้วขณะที่ก่อนทานเนี่ยเด็กเนี่ยก็จะต้องล้างไม้ล้างมือให้เรียบร้อยตักอาหารให้ผู้ใหญ่ก่อนอันนี้คือวัฒนธรรมไทยนะคะแล้วก็เราก็ไม่คุยกันในบนโต๊ะอาหารให้เสียงดังนะคะในขณะที่เคี้ยวข้าวเราก็ไม่พูดอันนี้คือวัฒนธรรมไทยนะคะแต่ถ้าวัฒนธรรมจีนเนี่ยก็จะกินพร้อมกันนะคะกินข้าวพร้อมกันเป็นครอบครัวแต่เขาจะใช้ตะเกียบในการทานอาหารนะคะแล้วก็จะใช้ช้อนในการตัก อาหารประเภทน้ำเท่านั้นนะคะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นอาหารที่เป็นชิ้นๆก็จะใช้ตะเกียบหมดเลยอันนี้คือวัฒนธรรมจีนนะคะต่อไปภาษาเรามี2แบบนะคะนั่นก็คือภาษาถิ่นนะคะภาษาถิ่นก็คือภาษาอีสานภาษากลางภาษาอีสานภาษาเหนือภาษาใต้นั่นแหละนักเรียนขาเหมือนที่เราเรียกว่า ภาษาใต้ถ้าอร่อยก็ร่อยถ้าภาษาอีสานก็แซ่บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลับบ้านก็ถ้าเป็นเหนือก็ปิ๊กบ้าน ทางใต้ก็ลบบานนะคะพวกเนี้ยเป็นเราเรียกว่าภาษาถิ่นนะคะ พูดไม่เหมือนกันแต่ละพื้นถิ่นนะ ต่อไปถ้าเป็นภาษาราชการก็จะเป็นภาษาที่ครูพูดอยู่เนี่ยค่ะเราเรียกว่าภาษากลางนะคะนั่นก็คือภาษาราชการเป็นภาษาของคนภาคกลางนะคะภาคกลางเราจะใช้เป็นภาษาราชการเนาะ ต่อกันด้วยหัวข้อประชาธิปไตยนะคะประชาธิปไตยครูก็จะออกข้อสอบ3หัวข้อใหญ่ๆนะคะนั่นก็คือความหมาย ของประชาธิปไตยนะคะความหมายของประชาธิปไตยนั่นก็คือการที่เราเนี่ยยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะนะไม่ไปบังคับให้ผู้อื่นมาคิดเห็นเหมือนกับเรานะคะแล้วก็แสดงความคิดเห็นตามขอบเขตของกฎหมายนะคะไม่เบียดเบียนหรือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะคะอันนี้คือหลักประชาธิปไตยเนาะต่อไปหน้าที่นะคะ หน้าที่ของคนทุกคนเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการออกเสียงนะคะได้1คนต่อ1เสียงถ้าเหมือนในห้องเรียนเนี่ย คนที่มีหน้าที่ในการออกเสียงเลือกหัวหน้าชั้นเรียนก็จะต้องเป็น นักเรียนทุกๆคนแล้วหัวหน้าชั้นเรียนก็จะมีหน้าที่ในการเป็นผู้นำนะคะดูแลเพื่อนๆนะคะแล้วก็คอยช่วยเหลือคุณครูนะคะแล้วก็เป็นตัวแทนของห้องในการที่จะไปออกเสียงในระดับโรงเรียนนะคะอันนี้คือหัวหน้าห้องนะคะการเลือกหัวหน้าห้องนะหน้าที่ของคนที่เลือกหัวหน้าห้องก็คือนักเรียนทุกคนนั่นเองนะคะแล้วการเลือกตั้งล่ะมันเป็นอย่างไรล่ะครูถ้าเราจะเลือกตั้งคนแบบไหนถึงจะมาเป็นผู้นำของเราได้นะคะคนที่จะมาเป็นผู้นำเราได้เราจะต้องเลือกคนที่มีความเสียสละมีความรู้ความสามารถแล้วก็รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะคะอันนี้คือลักษณะของผู้นำนะคะที่เราจะเลือกเข้าไปเป็นตัวแทนของเรานั่นเองนะคะครูเอาคร่าวๆเนาะ สำหรับทบทวนก่อนสอบเรื่องต่อไปนะคะเรื่องการวางแผนการใช้จ่ายการวางแผนการใช้จ่ายครูจะออกทั้งหมด4หัวข้อใหญ่ๆนะคะ4หัวข้อใหญ่ๆนะ เริ่มจาก การออมนะคะการออมหมายถึงการใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นแล้วก็มีเงินเหลือเก็บนะคะเงินเหลือเก็บนั้นเราก็จะเก็บออมไว้ใช้ในยามจำเป็นนะคะอันนี้เราก็เรียกว่าเงินออมหลักการออมนะคะและหลักการออมนะคะเงินเก็บเราจะเอามาจากไหนเงินเก็บก็เอามาจากเงินที่เราเหลือจากการใช้ถ้าเราอยากจะเก็บออมให้ได้เนี่ยเราจะต้องมีรายรับมากกว่ารายจ่ายนะคะถ้าเราอยากจะเก็บออมให้ได้เราต้องมีรายรับมากกว่ารายจ่ายอ้าวแล้วทำอย่างไรล่ะคุณครูให้มีรายรับมากกว่ารายจ่าย บางคนมีรายจ่ายที่มันเยอะมากนะคะแล้วก็เป็นรายจ่ายที่จำเป็นทั้งนั้นเลยนะคะดังนั้นเราต้องหารายได้พิเศษค่ะนะคะดังภาพที่นักเรียนเห็นทั้งหมดเนี่ยก็เป็นภาพการหารายได้พิเศษของเด็กๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักขายนะคะหรือการส่งขนส่ง Delivery นะคะขนส่งอาหารในหมู่บ้านหรืออาจจะเด็กบางคนมีความสามารถเหมือนน้องคนนี้ก็แต่งหน้า รับจ้างแต่งหน้านี้ก็ได้นะคะนะเพื่อให้เรามีรายได้ที่มากขึ้นนะคะแล้วก็ เอาไปใช้จ่ายนะคะแล้วก็จะได้มีเงินเก็บมากๆนะคะ ต่อไปนอกจากเราสร้างรายได้เสริมแล้วเรายังทำได้อีกอย่างหนึ่งก็คือบัญชีรายรับรายจ่ายบัญชีรายรับรายจ่ายจะทำให้เรารู้ว่าสิ่งไหนจำเป็นสิ่งไหนไม่จำเป็นนะคะเหมือนกับอันนี้ต้นข้าวนักเรียนยังจำได้เนาะใบงานนี้ครูเคยนักเรียนทำนะคะถ้า เวลารายการเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นรายรับกับรายจ่ายเนาะรายรับก็คือเงินที่เราได้มาส่วนรายจ่ายก็คือเงินที่เราจ่ายไปนั่นเองเหมือนกับต้นข้าวเนี่ยพ่อให้เงินมา100 บาทก็จะเป็นรายรับถูกต้องไหมคะเอาไปซื้อเครื่องเขียนให้นักเรียนต้องวิเคราะห์แล้วว่ามันเป็นรายจ่ายที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นนะคะ เป็นรายจ่ายที่จำเป็นไม่จำเป็นคะเป็นรายจ่ายที่จำเป็นอ้าวแล้วคุณครูให้ตัวเลขมาแบบนี้หนูจะรู้ได้ยังไงว่ากี่บาทให้หนูเอา100คือเงินที่คุณพ่อให้เนี่ยค่ะลบด้วย85 บาทนะคะก็คือเงินที่เหลือนั่นเองนะคะเงินที่เหลือ ลบแล้วหนูก็จะได้ค่าอุปกรณ์การเรียนนะคะต่อไปต้นข้าวก็ไปซื้อลูกอมอีกลูกอมเป็นรายจ่ายที่ไม่จำเป็นนะคะหนูก็เอาเงินที่เหลือนะจากการซื้ออุปกรณ์การเรียนลบด้วย75ก็จะได้ค่าอะไรคะค่าลูกอมเนาะอันนี้ง่ายๆนะคะเราเคยทำกันแล้วแหละนะ ทั้งหมดนี้นะคะที่คุณครูทบทวนเนี่ยเป็นเรื่องที่เราเรียนกันมาหมดแล้วทั้งนั้นนะคะลูกแต่ว่าถ้าให้หนูไปอ่านเองเนี่ยมันเนื้อหามันก็จะค่อนข้างเยอะนะคะก็จะไม่รู้ว่าครูจะมาออกประเด็นไหนเนาะ ต่อไปประโยชน์ของการออมเราออมเพื่อใช้ในยามเจ็บป่วยนะคะออมเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงให้ครอบครัวหรือเราจะออมเพื่อที่จะไปเที่ยวไปเป็นกำไรชีวิตนะคะอันนี้ก็แล้วแต่วัตถุประสงค์ของแต่ละคนนะคะแต่หากเราฉุกเฉินเราจำเป็นเนี่ย การออมเงินออมเนี่ยก็จะช่วยเหลือเราได้นะคะ ต่อไป สาระศาสนาศีลธรรมจริยธรรมนะคะเรื่องแรกที่ครูออกสอบก็คือความสำคัญของศาสนานะคะความสำคัญของศาสนา ความสำคัญของศาสนานะคะก็จะประกอบไปด้วยความสำคัญศาสนาในประเทศไทยนะคะแล้วก็วัฒนธรรมกับ ศาสนานะคะศาสนาก่อให้เกิดวัฒนธรรมอะไรบ้างเอาทีละข้อนะคะศาสนาในประเทศไทยนะคะก็ประกอบไปด้วยศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์นะคะและศาสนาอิสลามนะคะศาสนาพุทธก็มีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาผู้ก่อตั้งศาสนาศาสนาคริสต์ก็มีพระเยซูเป็นศาสดาก่อตั้งศาสนาศาสนาอิสลามก็มี พระนบีมูฮัมหมัดนะคะท่านนบีมูฮัมหมัดนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นศาสดาของศาสนาคริสต์พุทธคริสต์อิสลามแต่ในประเทศไทยเนี่ยเราจะนับถือศาสนาพุทธเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นศาสนาพุทธเลยเป็นศาสนาประจำชาตินะคะดังนั้นศาสนาพุทธก็เลยเป็นศาสนาประจำชาตินะคะต่อไปศาสนาทำให้เกิดวัฒนธรรมอะไรบ้าง ทำให้คนเนี่ยมีความเมตตากรุณานะคะ มีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่นนะคะทำให้เราเนี่ยมีจิตใจอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ยังทำให้เราเนี่ยมีความนอบน้อมถ่อมตนนะคะ มีน้ำจิตน้ำใจที่ดีนะคะ แล้วก็เนี่ยมีการรู้จักสัมมาคารวะนะคะ อันนี้คือวัดศาสนาส่งผลทำให้เกิดวัฒนธรรมนะคะ ต่อไปนะคะ ศาสนาเนี่ยสอนให้ สอนนะคะ สอนให้คนไทยเนี่ยเป็นอย่างไรคะ สอนให้คนไทยเนี่ยมีรากฐานนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยนั่นก็คือมีน้ำใจและโอบอ้อมอารีนั่นเอง โอ้ยครูออกก็เนาะ โอเคนะคะ นะ สวัสดีค่ะอันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมที่มาจากศาสนานะคะ ต่อไปนะคะ เรื่อง พุทธประวัตินะคะ พุทธประวัติก็หัวข้อแรกเลยก็คือการสรุปพุทธประวัตินะคะ การสรุปพุทธประวัตินะคะ ก็เราเริ่มจาก พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะคะ โดยสรุปพระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานเมื่อวันขึ้น15ค่ำเดือน6นะคะ หรือตรงกับวันวิสาขบูชานั่นเองนะคะ มันไม่ใช่ปีเดียวกันนะลูก มันแค่เป็นช่วงเวลาที่มันบังเอิญว่ามันตรงกันนั่นเอง เหมือนวันเกิดนักเรียนนะคะ เนาะ ต่อไปเหตุผลที่พระพุทธเจ้าออกบวชนะคะ เนื่องจากพระพุทธเจ้าเนี่ยไปพบกับเทวทูตทั้ง4นะคะนะ แล้วก็เกิดอะไรขึ้นพบใครบ้างพบคนแก่นะคะ พบคนป่วย แล้วก็พบคนตายนะคะ ทั้ง3เทวทูตเนี่ยมีแต่ความทุกข์นะคะ พระพุทธเจ้าก็ด้วยความที่ตัวเองจะต้องเป็นกษัตริย์เนาะ ก็ไม่ได้อยากให้ประชาชนของตัวเองเนี่ยมีความทุกข์ ดังนั้นก็เลยทำอย่างไรล่ะ ที่จะให้ประชาชนเราไม่ทุกข์นะคะ ก็เลยเดินทางไปเรื่อยๆไปพบกับนักบวชนะคะ พระพุทธเจ้าก็ทรงไปพบกับนักบวช ก็คิดว่าการบวชเนี่ยคงจะเป็นหนทางแห่งการดับทุกข์ พระพุทธเจ้าก็เลยออกบวชนั่นเองนะคะ พระพุทธเจ้าก็ออกบวชนะคะ เมื่อพระพุทธเจ้าออกบวชแล้ว พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสรู้นะคะ ได้ผจญมาร ได้ทำทุกขกิริยาต่างๆนะคะ ทนทุกข์ ทั้ง ใครสอนต่างๆก็ไม่ตรัสรู้สักทีนะคะ จนพระพุทธเจ้าก็ทำทุกขกิริยานะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงพิณจากเทวดาใช่ไหมคะ ก็เลยค้นพบทางสายกลาง แล้วก็ค้นพบอริยสัจสี่นะคะ คือหนทางแห่งการดับทุกข์นั่นเองนะคะ ครั้งเมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้นะคะ รู้แล้วว่าหนทางใดที่จะทำให้ดับทุกข์ได้ พระพุทธเจ้าก็ได้แสดงธรรมนะคะ เราเรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะคะ แสดงธรรมครั้งแรกนะคะ เมื่อวันขึ้น15 ค่ำเดือน 8 นะคะ ให้กับปัญจวัคคีย์นะคะ แล้วในวันนั้นปัญจวัคคีย์ท่านแรกนะคะ ที่บรรลุ นะคะเป็นพระอรหันต์นั่นก็คือโกณทัญญะนะคะท่านโกณทัญญะเนี่ยก็ได้ขอบวชกับพระพุทธเจ้านะคะแล้วก็เป็นพระภิกษุรูปแรกและในวันนั้นเองค่ะวันขึ้น15ค่ำเดือน8นะคะเป็นวันที่เรามีพระรัตนตรัยครบ3ประการนั่นก็คือพระพุทธนั่นก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองพระธรรมก็คือหลักธรรมคำสอนอริยสัจสี่นะคะพระสงฆ์ก็คือท่านอัญญาโกณทัญญะนะคะเป็นวันที่เรามีพระรัตนตรัยครบ3องค์นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเมื่อพระพุทธเจ้าพระชนมายุได้80พรรษาพระองค์ก็ทรงปรินิพพานนะคะในวันที่พระพุทธเจ้าเนี่ยใกล้จะปรินิพพานนะคะพระพุทธเจ้านะคะได้ทรง ตรัสนะคะหรือได้พูดกับสาวกไว้ว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสลายเป็นธรรมดาท่านทั้งหลาย จง ยังประโยชน์ของผู้อื่นและของตนไว้ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทดังนั้นคำสอนสุดท้ายของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องความไม่ประมาทนะคะเช่นเหมือนกับเราเนี่ยจะออกนอกบ้านใช่ไหมคะตอนนี้เราก็ต้องใส่อะไรคะ ใส่แมสนั่นเองนะคะเราก็ต้องใส่แมสต่อไป นะอย่าลืมนะคะบุคคลกลุ่มแรกที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมนั่นคือปัญจวัคคีย์นะคะพระองค์แรกที่เป็นพระอรหันต์นะคะก็คือท่านอัญญาโกณทัญญะนะคะ อ่ะ หลักธรรมอย่าลืมนะอริยสัจสี่นะคะ เรื่องต่อไปที่คุณครูออกสอบนะคะนั่นก็คือการแสดงความเคารพและหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะคะเริ่มด้วยสมาธิเนาะที่นักเรียนได้ทำกันไปนะคะประโยชน์ของสมาธิคืออะไรสมาธิคือความนิ่งนักเรียนค่ะอะไรก็แล้วแต่ที่นักเรียนทำให้นักเรียนนิ่งได้นะคะสามารถจดจ่ออยู่สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะจะทำให้เราเกิดสติเมื่อเราเกิดสติจะส่งให้เราเกิดปัญญานั่นเองนะคะอันนี้คือประโยชน์ของสมาธิปัญญาเราเอาไปทำอะไรปัญญาเราเอาไปแก้ปัญหาค่ะเอาไปแก้ปัญหาเอาไปใช้ในการเรียนรู้ใช่นะคะใช้ในการเรียนหนังสือนะคะทำให้เรามีความฉลาดนะเรียนรู้อะไรได้เร็วนะคะอันนี้คือประโยชน์ของสมาธินะคะต่อไป พระไตรปิฎกนะคะพระไตรปิฎกก็คือคัมภีร์นะคะของศาสนาพุทธนะคะหรือพระธรรมนั่นเองได้บรรจุหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้ในพระไตรปิฎกนะคะ ต่อไปนะคะหลักธรรมนะหลักธรรมที่ครูสอนมีอยู่2หลักธรรมนะคะหลักธรรมแรกคือโอวาท3นะคะประกอบไปด้วยทำความดีนะคะละเว้นความชั่วและทำจิตใจให้บริสุทธิ์ทำความดีนะคะก็คือเบญจธรรมนั่นเองก็คือไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะคะไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะคะนี่เราเรียกว่าทำความดีละเว้นความชั่วนั่นก็คือศีลห้านั่นเองค่ะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่พูดปดไม่ผิดลูกผิดเมียไม่ลักทรัพย์ไม่ดื่มสุรานะคะพวกนี้คือไม่ทำความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะคะ ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ก็คือ ทำจิตใจให้บริสุทธิ์นั่นก็คือการนั่งสมาธิการสวดมนต์ไหว้พระอันนี้คือการทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะคะนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระนะคะลูก นะต่อไปหลักธรรมต่อไปที่ครูจะสอนนั่นคือสติสัมปชัญญะนะคะสติสัมปชัญญะนะคะนั่นก็คือการใช้หมองนะคะของเณรน้อยเจ้าปัญญานั่นเองนะคะนั่นก็คือการทำสมาธินะคะเมื่อเราทำสมาธิแล้วเราก็จะมีความนิ่งและเราก็จะมีสติและเราก็จะมีปัญญานะคะนี่ไงสติสัมปชัญญะส่งผลทำให้เราไม่ประมาทเราแก้ปัญหาได้อย่างมีสติทำให้เราผิดพลาดได้น้อยนะคะทำให้เราไม่มีช่วยให้เราไม่ประมาทนั่นเองสติสัมปชัญญะเนาะ สำหรับเรื่องที่ออกสอบนะคะก็จะประมาณนี้นะคะหวังว่านักเรียนดูคลิปนี้แล้วคงจะทำข้อสอบได้นะคะขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีกับการสอบนะคะและคุณครูก็หวังว่าเราคงจะได้เจอกันในภาคเรียนที่2นะคะเราขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็ ทบทวนบทเรียนด้วยนะคะในช่วงปิดภาคเรียนไปนะคะสำหรับวันนี้ครูเอาไว้เท่านี้นะคะขอให้นักเรียนสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะเทอมหน้านะคะสวัสดีค่ะ